ให้ ChatGPT และ Bard เตรียมตัวการท่องเที่ยวให้เราแบบจัดเต็ม คลิปนี้จะยกตัวอย่างเป็นประเทศญี่ปุ่น ใครกำลังจะไปเที่ยวห้ามพลาดครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการใช้ Google Bard และ ChatGPT นะครับในการวางแผนการท่องเที่ยวให้กับคุณนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณท่องเที่ยวในประเทศไทยเฉยๆนะครับก็อาจจะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการไปเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งตัวอย่างในคลิปนี้จะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณจะได้รู้ว่าการไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวอะไรบ้าง ซึ่งมันมีความยุ่งยากอยู่นั้น ถ้าเกิดว่าใครเคยไปแล้วก็จะพอทราบนะครับยิ่งในกรณีที่เราเป็นแบบ backpacker นะครับหรือว่าไปเที่ยวด้วยตัวเองเนี่ยจะยิ่งยุ่งยากเข้าไปอีกนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองใช้ ChatGPT และก็ Bard นะครับช่วยในการจัดการให้เราแล้วกันนะครับผมก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับในเทคนิคแรกนี้นะครับก็คือเรื่องของการวางแผนการท่องเที่ยวครับรวมถึงงบประมาณด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับเราเริ่มที่ตัว ChatGPT ก่อนนะครับก็คือผมบอกเขาว่าคุณคือ backpacker นะครับที่เชี่ยวชาญการท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น ในที่นี้ผม ให้ ChatGPT นะครับเรียกว่า act เป็น backpacker หมายความว่าในกรณีที่เราไปเที่ยวด้วยตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยการเป็น backpacker เนี่ยเขาจะหาเรียกว่าหาที่พักที่มันแบบว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับคือ backpack ไปแค่พักเฉยๆแล้วก็ท่องเที่ยวในงบประมาณที่มีจำกัดนะครับแต่ว่าเราเน้นว่าเที่ยวได้หลากหลายอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมก็นี่ก็คือลักษณะของการให้ act เป็นแบบ backpacker นั่นเองครับถ้าเกิดคุณจะเป็นอย่างอื่นนะครับที่แบบมีความหรูหรามากกว่านี้นะครับก็อาจจะแบบ ให้ act เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับหรือว่าใช้งบประมาณที่มากขึ้นกว่านี้นะครับผมในตรงนี้นะคุณจะเห็นว่าผมได้บอกต่อไปว่าฉันต้องการไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับที่โตเกียวเนี่ยเป็นเวลา 9 วัน 8 คืนนะครับโดยฉันต้องการไปที่ฟูจินะครับ3วัน 2 คืน และฉันอยากจะเดินทางไปในช่วงที่เวลาซากุระบานพอดีที่โตเกียวนะครับฉันมีงบประมาณอยู่ 60,000 บาท ช่วยวางแผนท่องเที่ยวให้ฉันหน่อย แล้วก็แนะนำสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่พักยอดนิยม แล้วก็ร้านอาหารยอดนิยมนะครับก็คือเราต้องการให้เขาเนี่ยแนะนำทุกอย่างให้เรานั่นเองนะครับมาดูว่าเราได้อะไรบ้าง เขาบอกว่าน่าเสียดายที่งบ60,000นะอาจจะไม่เพียงพอในการเที่ยว9วัน 8 คืนที่โตเกียวนะครับ แล้วก็การไปเที่ยวเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงนะครับในโตเกียวนะ ก็ลองพิจารณาตัวงบประมาณหรือว่าวันท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าในวันที่1นะครับก็คือเราจะไปเที่ยวที่โตเกียวนะครับ1-4 ส่วนใหญ่นะครับของงบประมาณเนี่ยควรจะใช้ในการสำรองที่พักนะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็คืออยู่ที่นี่นะวันชินจูกุนะครับพระราชวังโตเกียวนะครับ night market อาหารก็ลองชิมที่ราเมงซูชิและอาหารอื่นๆนะครับ ส่วนวันที่5-7นะครับก็คือ 3 วัน 2 คืนที่ผมบอกนะก็คือเขาก็จะไปโฟกัสอยู่ที่ฟูจินะครับก็มีที่การเดินทางไปยังไงบ้างนะครับแล้วก็ 8-9 กลับเข้าโตเกียวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของการช้อปปิ้งนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการหาที่กินนะครับที่มันอร่อยนะที่ร้านที่มีชื่อเสียงแล้วก็แนะนำมาว่าเราจะต้องใช้เป็นแบบพักที่โฮสเทลนะครับก็คือจะมีราคาที่ถูกหน่อยนะครับแล้วก็ระหว่างเดินทางนะครับก็แนะนำให้ใช้ JR Pass นะครับในการเดินทางนะแล้วก็ส่วนของอาหารนะครับก็เป็นราเมงซูชิอะไรอย่างนี้ไปแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเงินนะครับก็คือแนะนำให้ จัดการเรื่องนี้ไปก่อนนะครับผมถึงตรงนี้นะผมคิดว่ามันยังไม่ละเอียดพอนะครับผมก็เลยจะขอให้เพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีกนะครับโดยตรงนี้ผมจะบอกทาง ChatGPT ว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับและวิธีเดินทางสำหรับวันที่ 1-3 ที่โตเกียวนะครับก็จะเห็นว่าเขาจะบอกว่านี่แน่นอนว่าวันที่ 1 3 1นะครับเดินทางที่ถึงโตเกียวนะครับก็จะไปที่สนามบินนาริตะนะครับแล้วก็เข้าสู่ประเทศนะครับเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่พักนะครับโดยใช้ เคเซสกายไลเนอร์นะครับแล้วก็หรือว่าใช้ Airport Limousine Bus นะครับก็เดินทางไปแล้วก็ไปเช็คอินที่ที่พักนะครับสำรองอะไรประมาณนี้เขาก็จะแนะนำมาประมาณนี้ครับก็คือมีความละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่า Bard ทำไงได้บ้างนะครับทำไมผมถึงต้อง test ด้วย Bard ครับเพราะว่าผมคิดว่าข้อการตอบของตัว ChatGPT เนี่ยยังไม่เป็นที่ประทับใจของผมแล้วกันผมก็เลยอยาก test ว่า Bard เป็นยังไงบ้างนะครับมาดูกันสำหรับ Google Bard นะครับผมใช้แบบเดิมเลยครับก็คือคำสั่งเหมือนเดิมเดะเลยนะก็คือพอเหมือนเดิมคุณจะเห็นว่าอันนี้เขาบอกว่างบประมาณ 60,000 เนี่ยเพียงพอนะเขาบอกว่าตอนนี้เพียงพอเขาบอกว่าเฉลี่ยต่อวันนะครับอยู่ประมาณ 6,600 บาทรวมค่าที่พักอาหารไปแล้วนะครับช่วงเวลาเดินทางที่แนะนำนะครับคือช่วงที่ซากุระบานเนี่ยก็คือตั้งแต่ปลายเดือนมีนาจนถึงต้นเมษายนนะครับในปี 2023 เขาบอกว่าคาดว่าจะบานในช่วง 20 มีนาถึง 10 เมษายนอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับคือของ ChatGPT เนี่ยไม่ได้บอกเรื่องนี้มานะครับแต่ว่าตัว Bard บอกมาด้วยซึ่งเป็นอะไรที่เป็นข้อมูลที่ดีนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่เราจะไปเนี่ยคือมันมีเวลาที่ซากุระบานอยู่เนี่ยอยู่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะต้องไปให้ถูกช่วงพอดีเป๊ะๆด้วยนะครับไม่งั้นจะไม่เห็นซากุระแน่นอนครับต่อมานะครับในวันที่1ถึง3ที่โตเกียวนะครับเขาบอกว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างก็คือเดินทางนะครับในสนามบินนะครับแล้วก็มาที่ย่านชินจูกุนะครับชมเมืองอะไรไป 4-6 นะครับไปฟูจิ 7-9 กลับมาโตเกียวนะครับก็มาเที่ยววัดอาซากุสะนะครับแล้วก็สวนนะครับแล้วก็ไปที่ชิบูย่านะครับผมอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วก็โตเกียวทาวเวอร์นะครับมีแนะนำที่พักนะครับมีร้านอาหารให้นะครับแล้วก็มีคำแนะนำต่างๆนะครับเรื่องของ JR Pass ต่างๆนะครับจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมก็จะขอรายละเอียดเหมือนของตัว ChatGPT เลยนะครับก็คือของรายละเอียดเพิ่มเติมในวันที่ 1-3 นะครับก็ 1-3 ก็มีการเดินทางอะไรแบบนี้นะครับเหมือนกันแล้วก็เขาก็แนะนำว่าวิธีการเดินทางนะครับเป็นในตาเอ็กเพรสหรือว่า KC Skyliner นะครับแล้วก็ สถานีรถไฟชินจูกุครับจากหอคอยโตเกียวสกายทรีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยหรือใช้รถไฟโดยสารนะครับสายกินซ่านะครับลงที่สถานีอาซากุสะบาชินะครับมันก็เดินต่อ10 นาทีอะไรประมาณนี้เขาก็จะแนะนำไปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยวันที่ 2 ก็คือชมสวนดอกซากุระที่สวนอุเอโนะนะครับซึ่งถูกต้องนะครับอันนี้เป็นที่ที่นิยมมากๆในการไปชมนะครับซึ่งมันดีมากก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือจะมีการแนะนำนะครับผมอันนี้ผมขอเพิ่มเติมอีกนะครับว่าถ้าเกิดว่าขอละเอียดวันที่ 2 วันเดียวเลยเป็นยังไงบ้างครับยิ่งเราขอละเอียดเป็นวันๆไปนะครับคุณจะได้ละเอียดที่ลงลึกมากกว่าการขอทีเดียวหลายๆวันนะครับอย่างตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเราขอในวันที่ 2 วันเดียวคุณจะเห็นว่าเขาจะออกมาเป็นตารางเวลานะครับในแต่ละช่วงเวลาเลยนะครับให้กับเราเลยแบบนี้เลยนะครับคุณสามารถ copy ตรงนี้แล้วก็ไปวางแผนโดยละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะมีความลงลึกในส่วนของการเดินทางด้วยนะครับแล้วก็เราจะไปชมที่ไหนการวางแผนไปเที่ยวก็จะเรียกว่า มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับทำให้คุณสามารถวางแผนได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับเทคนิคถัดมาครับให้ ChatGPT หรือว่า Bard นะครับบอกเราว่ามีอะไรที่เราจะต้องเตรียมตัวไปในประเทศญี่ปุ่นกันบ้างครับและหลังจากที่ผมได้บอกเขาว่าขอให้แนะนำสิ่งที่ต้องเตรียมตัวไปญี่ปุ่นโดยละเอียดนะครับผมมีอะไรบ้างเขาก็จะบอกเราแบบนี้ครับคือจะเห็นว่ามีหนังสือเดินทางนะครับพาสปอร์ตนะมีเงินสดเป็น Japan Yen นะครับแล้วก็การจองที่พักที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ สิ่งจำเป็นสำหรับฤดูหนาวนะครับหมวกแว่นกันแดดอุปกรณ์สื่อสารสำหรับชาร์จแบตอะไรเงี้ยยาแล้วก็มีแผนทดสอบโควิดอะไรเงี้ยคือเขาก็จะช่วยเราในการเรียกว่าเตรียมของหรือว่าแนะนำนะครับในกรณีที่เราอาจจะลืมบางส่วนไปเราก็สามารถมาดูใน list นี้ได้นะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราแบบขาดตกบกพร่องไปนะครับก็มาดูในนี้เดี๋ยวเรามาดูของ Bard บ้างว่า Bard เขาแนะนำอะไรเราบ้างนะครับสำหรับ Bard นะครับผมก็พิมพ์คำเดิมเลยครับผมก็คือเป็น prompt เดียวกันนะครับสิ่งที่บอกของเรามาก็คือเขาก็จะแยกย่อยเป็นแบบนี้นะครับคือมีละเอียดว่าพาสปอร์ตนะครับจะมีอายุอย่างน้อยเหลือนะเหลืออย่างน้อย6เดือนซึ่งตรงนี้ถือว่าดีบ้างนะครับในการบอก detail เรามาด้วยนะครับแล้วก็มีเงินตรานี่บอกเหมือนกันครับเสื้อผ้ารองเท้าอะไรพวกนี้ลักษณะนี้คล้ายๆกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเราควรศึกษาก่อนก็คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับการฝึกประโยคภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานนะครับแล้วก็การจองตั๋วที่พักล่วงหน้าตัวนี้ผมก็คิดว่าของตัว Google Bard นะครับผมว่าทำหน้าที่ได้ดีกว่าเพราะว่ามีการบอก detail บางอย่างกับเราด้วยนะครับต่อไปนะครับไปดูเทคนิคถัดไปเลยครับในเทคนิคนี้ครับคือให้ ChatGPT หรือ Bard นะครับแนะนำประโยคที่มักจะใช้ในการท่องเที่ยวให้กับเราครับในที่นี้ผมก็จะบอกเขาว่าช่วยแนะนำประโยคภาษาญี่ปุ่นที่ต้องใช้บ่อยๆในการท่องเที่ยวให้กับเรานะครับในกรณีนี้คุณก็ได้เห็นว่าเขาแนะนำมาแบบนี้เลยนะครับก็คือเนี่ยก็เป็นประโยคที่มักจะเจอบ่อยๆที่เราจะต้องใช้นะครับอย่างสวัสดีนะครับคอนนิจิวะนะครับขอบคุณนะครับอาริกาโตใช่ไหมฉันไม่เข้าใจครับวากาลิมาเซงเสียใจด้วยนะครับซูมิมาเซงโกเมนาไซอิคุราเดสกาถามราคาอะไรพวกนี้คือมันเป็นคำที่มักจะใช้พูดบ่อยๆในการที่เราไปเที่ยวนะครับแบบถามราคาจะซื้อของอะไรเงี้ยคำทักทายโอโยโกไซมัสอะไรแบบเนี้ยคือสวัสดีตอนเช้าหรือว่าโดยตาชิมาชิเตะก็คือแบบว่าเป็นประเภทแบบไม่เป็นไรนะครับอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าขอความช่วยเหลือต่างๆเห็นไหมถ่ายรูปกันได้ไหมเนี่ยชาชิงเนี่ยเห็นไหมชาชิงเนี่ยถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวนี้อันนี้ถือว่าดีนะคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมนี่ครับนี่ขอบคุณนะขอบคุณโดโมอาริกาโตโกไซมัสคุณบางคนอาจจะได้ยินคำว่าอาริกาโตโกไซมัสนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าขอบคุณมากๆเลยก็เป็นแบบโดโมอาริกาโตโกไซมัสนะครับก็คือจะขอบคุณมากๆนั่นเองนะฮะคือตัวนี้ได้ใช้บ่อยนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสังคมสุภาพนะครับเขาให้ความสำคัญในการขอบคุณนะครับการขอโทษมากๆเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูของตัว Bard กันบ้างนะครับว่า Bard เนี่ยเขาแนะนำเราอย่างไงบ้างนะครับตัว Bard เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นประโยคเลยนะครับก็คือว่าเป็นประโยคทักทายมีอะไรบ้างนะครับโอโยไซมัสนะครับนี่เขียนเป็นภาษาไทยให้เราด้วยนะครับเป็นคาราโอเกะนะคอนนิจิวะคอมบังวะเนี่ยโอยาสมินาไซเนี่ยครับโอ้ก็มีแบบแยกเป็นส่วนๆให้กับเราดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะแบบไม่ได้ปนกันแล้วก็มันก็จะช่วยให้เราเนี่ย ดูได้ง่ายขึ้นนะครับเขาแบ่งเป็นช่วงๆนะเนี่ยเรื่องของการขอความช่วยเหลือนะครับすみませんนะครับขอโทษนะมีหลายอย่างเลยนะฮะแล้วก็มีประโยคแนะนำตัวนะครับเนี่ยはじめましてยินดีที่ได้รู้จักนะครับอันนี้ก็ใช้บ่อยมากๆนะครับแล้วก็วาตชิวะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีแบบแนะนำตัวเนี่ยวาตชิวะเบสเดสก็คือเป็นการแนะนำตัวเองนะครับหรือว่าประโยคอื่นๆนะครับありがとうございますนะครับเป็นการขอบคุณนะครับโดยตาชิมาชิเตะนะครับไม่เป็นไรนะเนี่ยฉันพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ครับนิฮงโกวาการาไนประมาณนี้นะคิดว่านะครับเพราะคือผมเองพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นนะแต่ว่าก็คือจำเอานะครับว่า มีคำพูดเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเราพอจะพอจำแล้วก็เอาไปใช้ตอนที่ไปเที่ยวได้คือผมก็ไปเที่ยวมาหลายครั้งแล้วแต่ว่านานละหลายๆปีแล้วครับแล้วก็น่าจะลืมๆไปบ้างแล้วนะก็ไหนที่พอจำได้ก็จะมาแนะนำกันแล้วกันนะครับถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมให้คะแนนของ Bard มากกว่าอีกแล้วนะผมว่า คือตัว Bard มีคาราโอเกะให้เราด้วยนะครับเป็นภาษาไทยนะคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ถนัดคาราโอเกะที่เป็นแบบภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับคุณก็อ่านภาษาอังกฤษอ่านตัวของไทยตรงนี้ของ Bard เนี่ยได้ง่ายกว่านะครับต่อไปนะครับมาดูเทคนิคถัดไปเลยครับก็อย่างที่ Bard ได้แนะนำเราไปเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าเราควรจะรู้เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเขาด้วยนะครับในแต่ละที่ที่เราไปก็เดี๋ยวลองถามกันว่าเขามีวัฒนธรรมอะไรบ้างที่เราควรจะต้องรู้ก่อนจะไปนะครับในที่นี้ผมก็จะบอกเขาว่าแนะนำวัฒนธรรมที่ควรรู้ให้กับเรานะครับถ้า ChatGPT นะครับจะแนะนำเราออกมาว่าการแนะนำตัวนะครับเป็นยังไงบ้างเรื่องของการโอนเงินหรือว่าการให้เงินนะครับเขาไม่ใช้มือซ้ายนะครับถือว่าไม่สุภาพนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นมือที่สกปรกหรือว่าการถอดรองเท้านะครับการควบคุมอารมณ์การบรรยายอย่างเอาใจใส่อะไรแบบนี้เขาบอกว่าการขอบคุณนะครับถือเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับการทานอาหารนะครับการสวมหมวกในที่ต่างๆนะครับการล้างมือการไปเที่ยวออนเซ็นนะครับต้องยังไงบ้างนะครับอย่างออนเซ็นเนี่ยถ้าคุณเคยไปนะครับคุณจะต้องมีการล้างตัวก่อนที่จะลงไอตัวอ่างน้ำร้อนของเขาหรือว่าออนเซ็นนะครับเพราะว่าการล้างตัวเนี่ยถือว่าเป็นการทำความสะอาดร่างกายก่อนเพราะว่ามันใช้อ่างน้ำร้อนร่วมกันดังนั้นเนี่ยคุณควรจะอาบน้ำให้เรียบร้อยให้สะอาดก่อนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมารยาทของเขานะครับที่เราแบบว่าอาจจะต้องศึกษาไปก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาปฏิบัติกันยังไงนะครับผมเรามาดูของ Bard กันบ้างนะครับของ Bard เนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าวัฒนธรรมที่ควรรู้ก็คือมีการทักทายนะครับแล้วก็มีคำพูดมาให้เราด้วยนะครับมีการแนะนำตัวนะครับเมื่อได้เจอกันนะครับฮาชิมิมาชิเตะนะครับการขอโทษนะครับมีคำไหนบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบการเรียกว่าขอโทษเล็กๆน้อยๆใช้บ่อยก็คือมักจะใช้ซูมิมาเซ็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการขอโทษที่ยังจังนะครับมักจะใช้โกเมนาไซอะไรประมาณนี้นะครับที่ผมพอทราบนะที่มักจะเจอบ่อยๆนะครับแต่ว่าที่ใช้แบบติดปากเลยคือซูมิมาเซ็นนะครับแล้วก็การรับประทานอาหารนะครับอันนี้คือเขาบอกว่าเขาไม่ควรใช้เทียบจิ้มไปที่อาหารนะครับควรคีบอะไรประมาณนี้แล้วก็การทิ้งขยะนะครับก็คือเขาให้ความสำคัญกับความสะอาดมากอะไรการสูบบุหรี่นะครับต้องสูบเป็นที่นะครับสูบไม่ใช่ที่สูบนี่ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายฮะก็เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการแนะนำหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้แบบว่าเวลาเราไปเที่ยวนะเราควรจะรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปเที่ยวคุณลองมาใช้ตัว Bard หรือว่า ChatGPT ดูก่อนนะครับผมคุณจะได้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปเที่ยวนั่นเองครับ ส่วนต่อไปนี้ก็จะเป็นส่วนแถมนะครับก็คือผมเองเนี่ยเคยไปญี่ปุ่นนะครับแล้วก็รู้ว่าการไปโตเกียวเนี่ยสิ่งที่ยุ่งยากสำหรับผมตอนนั้นเลยที่สมมุติว่าตอนที่ไปครั้งแรกนะครับคือไปครั้งที่2 3 4 5เนี่ยไม่มีปัญหาแต่การไปครั้งแรกเนี่ยคือยุ่งยากกับการดูตัวแผนที่ของรถไฟมากๆนะครับคือตัวแผนที่รถไฟเนี่ยมันเยอะจริงๆมันยุ่งยากนะครับเวลาเราดูถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินแต่ถ้าเราดูเป็นนะครับคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาออกแบบได้ดีมากๆเลยนะครับไอตัว map ตัวเนี้ยแม้ว่ามันจะมีหลายเส้นทางก็ตามแต่ว่า map ของเขาเนี่ยทำให้เราสามารถดูได้ง่ายนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่ามีวิธีการดูที่ผมดูเนี่ยดูยังไงไปดูกันเลยครับอันนี้เป็นของแถมเนาะแล้วผมไม่ได้ไปญี่ปุ่นมาประมาณสัก 3-4 ปีแล้วมั้งคืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่นี่คือที่ผมเคยไปแล้วกันนะฮะเอาละครับนี่คือแผนที่ของ subway นะครับหรือว่ารถไฟฟ้าของทางญี่ปุ่นนะครับผมคุณจะเห็นว่ามันโหดใช้ได้นะแล้วมันจะยิ่งโหดกว่านั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนต่างจังหวัดแบบผมนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างลายตานะครับแล้วก็มันจะเยอะกว่าของไทยมากเลยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ดูง่ายๆนะครับก็คือดูเมืองหลักครับตรงนี้คือชินจูกุนะครับเมืองหลักเห็นไหมชิบูย่านะครับโตเกียวนะครับอิเชบุคุโระนะครับอาซากุสะเห็นไหมครับคือนี่คือเมืองใหญ่ๆที่อยู่ในนี้นะครับและตรงนี้ที่ผมเปิดให้ดูอยู่ตอนนี้คือแผนที่ของบริษัทเมโทรนะครับคือบริษัทรถไฟของญี่ปุ่นนะครับจะมีอยู่ประมาณ3บริษัทนะครับก็คือมีเมโทรนะครับก็คือแผนที่ตัวนี้นะครับแล้วก็มีโทเอนะครับแล้วก็อีกอันนี้ก็คือเป็น JR นะครับในที่นี้คุณสามารถดูข้างล่างนี้ได้ตรงนี้จะเห็นว่าเป็น JR นะครับที่เป็นไอ้รูปเหมือนแบบรางรถไฟนะฮะอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็น JR line นะครับเห็นไหมแล้วก็ตัว E ตัวนี้นะครับจะเป็นโทเอนะครับก็คือเป็นเส้นของโทเอ line นะครับผมลักษณะวิธีการดูนะครับสมมุติว่าจากที่ ChatGPT บอกนะครับว่าเราอาจจะหาที่พักที่แถวชินจูกุนะครับคือตรงนี้ถูกไหมสมมติเราหาที่พักชินจูกุเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ชินจูกุก็คือ M8 นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะไปที่อูเอโนะนะครับเขาบอกว่าจะไปดูสวนซากุระที่อูเอโนะใช่ไหมจะไปยังไงเราก็นับจาก M8 นะครับลากมาเลยครับว่ามันไปตัดกับตัวเส้นที่อูเอโนะวางอยู่เนี่ยมันคือเส้นอะไรนะครับเรามาดูที่อูเอโนะก่อนตรงนี้นะจะเห็นว่ามันมีเส้นนี้ที่ตัดผ่านใช่ไหมเนี่ยเส้นตัว G เนี่ยตัว G นี่คือกินซ่าไลน์นะครับกินซ่าไลน์ก็เห็นว่า G16 G15 G14 G13 นะครับลงมาเรื่อยนะครับดูว่ามันไปตัดกับสีอะไรบ้างนะครับดู M8 นะ M8 คือสีนี้ใช่ไหมดูว่าตัดกันตรงไหนนะครับกับตัวกินซ่าไลน์นะฮะคุณจะเห็นว่ามันจะมีตัดอยู่ตรงนี้ครับ1เห็นไหมนี่มี M16 9 แล้วก็ G9 นะครับอันนี้คือรูปแบบของสถานีที่ติดกันนะครับแล้วก็เป็นสถานีที่สามารถ ย้ายข้ามสถานีข้ามเส้นของรถไฟได้นะครับอย่างตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีที่หนึ่งก็คือตัวนี้ G05 กับ M13 ตรงนี้นะครับคือมันตัดกับตรงนี้ถ้าให้ผมแนะนำนะ G05 กับ M13 เนี่ยจะไม่ต้องเดินไกลนะครับ ก็ <laughs> คือตรงเนี้ย G16 ครับต้องเดินไปถึง G09 เนี่ยมันน่าจะไกลกว่านะครับถ้าเกิดมี2สถานีส่วนใหญ่ไปเดินใกล้ๆนะครับเราก็นั่งจาก M08 นะครับลงมาเรื่อยเป็น 9 10 11 12 แล้วก็มาลงที่ M13 นะครับแล้วก็ออกจากรถไฟคันนี้แล้วก็มาขึ้นที่ G05 นะครับวิ่งไป G6 G07 08 09 11 12 13 14 15 แล้วไปลงที่ G16 ครับผมก็ในตอนที่จะขึ้นรถก็ดูให้ดีนะครับว่ามันไปข้างหน้าหรือมันถอยหลังนะไม่ใช่ว่าขึ้น G05 กับไป G04 G03 G02 มันก็ไปอีกที่หนึ่งนะดังนั้นเวลาดูแผนที่ก็ดูประมาณนี้ครับก็คือไม่ได้ยากอะไรเดี๋ยวผมจะให้อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับที่ผมเคยเห็นนะครับหลายๆคนเนี่ยมักจะไปพักอยู่ที่อิเคบุคุโระนะครับเพราะว่าราคามันถูกกว่าเนาะพักถูกกว่าการพักในชินจูกุอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราพักที่เนี่ยเราต้องการจะไปเที่ยวแถวอาซากุสะจะทำยังไงนะครับก็เราก็ดูเลยว่าอิเคบุคุโระนะครับไปตัดกับเส้นที่อาซากุสะอยู่ยังไงนะครับผมตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นของ Metro อย่างเดียวนะครับก็คือไม่มีสาย A นะครับไม่มี I ไม่มี S ไม่มี E นะครับตัวนี้เป็นฝั่งของโทเอไลน์นะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งของ Metro Line นะครับผมจะวิ่ง Metro Line อย่างเดียวนะตอนนี้ผมมาจากอาซากุสะใช่ไหมดูนะครับตัวนี้มี G เคบุคุโระนะครับมี Y FM นะครับก็ดูว่า G เนี่ยไปตัดกับ Y FM ตรงไหนนะครับ G ลากลงมาเรื่อยๆ G 18 7 16 15 14 13 9 มี M อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมมี M อยู่นี้นะครับ G9 กับ M แสดงว่าเราสามารถที่จะนั่งจากตัวเคบุคุโระนะครับยาวไปครับจาก M 25ปั๊บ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 ลงมานะครับ22 21 20 19 18 17 16นะครับมาลงตรงนี้เสร็จแล้วไปขึ้นรถต่อที่ตรงนี้นะครับสาย G09 กินซ่าไลน์นะครับวิ่งไป 11 12 13 14 15 16 17 18 แล้วไปลงที่ G19 ที่อาซากุสะก็ลงแล้วก็ไปเที่ยวที่วัดเซนโซจิได้เลยครับผมลักษณะการดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเช่นเดียวกันกับของโทเอไลน์ครับก็ดูถ้าเกิดว่าใครซื้อ pass ของโทเอไลน์หรือว่าซื้อ JR Pass ยามาโนเตะไลน์เนี่ยก็ดูตามเส้นที่มีแล้วกันนะครับลักษณะการดูตัวเส้นพวกนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามแล้วกันนะครับซึ่งการดูแผนที่เองเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกกว่าเพราะว่าเราสามารถวางแผนว่าเราจะไปแวะที่ไหนก่อนนะครับในเที่ยวเที่ยวเดียวเลยเนี่ยคือระหว่างที่เราจะไปที่ที่หนึ่งเราสามารถแวะลงตรงนี้ก่อน 1 2 3 4 แวะลงไปเที่ยวแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ไปต่อจนกว่าจะค่อยไปถึงจุดหมายที่ปลายทางของเราได้นะครับก็จะเห็นว่าการดูแผนที่ได้ด้วยตัวเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยวางแผนได้อย่างครอบคลุมนะครับหรือว่ามีการ flexible มากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่อยากจะไปญี่ปุ่นครั้งแรกนะครับที่ยังไม่ค่อยรู้อะไรนะครับผมโอเคแล้วก็มีอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับที่รับฟังกันในคลิปนี้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ